วันนี้เมย์จะพามาทำกิจกรรมสุดหวาดเสียวที่เชื่อมากๆว่ามีคนไม่กี่คนที่สามารถทำได้ มาดูกันค่ะว่ากิจกรรมนี้คืออะไร กิจกรรมนั้นก็คือการกระโดดร่มค่ะทุกคนตื่นเต้นมากๆ แต่ก่อนจะไปกระโดดร่มนะคะ เราต้องมาฝึกการทรงตัวต้องมาฝึกท่าต่างๆ ก่อนค่ะ เพื่อให้เราสามารถควบคุมแล้วก็กำหนดทิศทางของเราได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมวันนี้จะสนุกมากแค่ไหน ชุดพร้อมอุปกรณ์พร้อมค่ะ ตอนนี้ก็ถึงคิวเมย์แล้วตื่นเต้นมากๆ ครั้งแรกในชีวิตจริง ๆ ค่ะทุกคน เข้าไปแล้วไม่มีสิทธิ์ออกมานะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาโดดร่มทิพย์กันค่ะ ทุกคนนี่ก็เป็นการจำลองการกระโดดร่มนะคะ นี่เป็นอุโมงค์จำลองสำหรับการกระโดดร่มโดยเฉพาะเลยค่ะทุกคน ซึ่งความเร็วของลมหรือว่าความแรงของลมเนี่ยคือแรงมากๆค่ะ ตัวเมย์ไม่สามารถที่จะ control อะไรได้เลยนะคะ ตอนนี้คือถ้าพี่ๆเขาปล่อยเนี่ยตัวเมย์ต้องลอยขึ้นไปบนอุโมงค์แน่ๆค่ะ หลังจากที่ครูฝึกเซตท่าเมย์เสร็จแล้วนะคะทุกคนความเร็วของลมความแรงของลมอะค่ะ มันก็เพิ่มมากขึ้นทำให้พวกเราสามคนนะคะ ค่อยๆลอยขึ้นไปนะคะ เห็นแบบนี้รู้ไหมว่าลมมันแรงมากๆ คือมันแรงจนเราไม่สามารถจะ control ตัวเองได้เลย คือถ้าเราไม่ได้ฝึกท่าฝึกทรงตัวมาก่อนเนี่ย บอกเลยว่าจะต้องซัดซัดโซเซหรือว่าลงดิ่งผิดท่าแน่ๆค่ะ จึงต้องมีครูฝึกคอย balance ให้แบบนี้นะคะ ทุกคน เราเห็นแบบเนี้ยคือมันหวาดเสียวแล้วก็น่ากลัวมากเพราะอุโมงค์มันก็สูงขึ้นไป เราถ้ามองลงไปข้างล่างเนี่ยมันก็ลึกมากเช่นกันค่ะ ทุกคนคือยิ่งขึ้นสูงก็ยิ่งน่ากลัวนะคะ วันนี้เมย์ก็ภาวนาให้เสร็จเร็วๆค่ะ เป็น 2 นาทีที่เมย์แบบรักชีวิตมากเหมือนกัน ถึงคิวแซกแล้วนะคะ คนนี้คือสุดชิลมากๆค่ะทุกคนไม่อยากจะคิดเลยนะคะ ถ้าเขากระโดดร่มจริงๆเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่ต้องยอมรับเลยค่ะว่าครูฝึกเนี่ยเก่งมากๆค่ะ เห็นแบบนี้นะคะ คือคนที่อยู่ตรงนั้นลอยตรงนั้นเนี่ยด้วยความที่ลมมันแรงมากเนี่ยมันไม่ได้แบบชิลแบบนี้นะคะ แต่ว่าแซคเขาชอบกิจกรรม adventure อยู่แล้วค่ะ ก็เลยได้หน้าได้บรรยากาศสุดชิลของแซกวันนี้มานะคะ ประทับใจมากๆค่ะ กับการกระโดดร่มทิพย์ที่ค่ายนเรศวรอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีวันนี้นะคะ เมย์ก็มีของเล็กๆน้อยๆจากพรีมายามาให้ค่ะนั่นคือกาแฟแคลเอสน้ำชงผอมมาแจกพี่ๆครูฝึก มาแจกทีมงานทุกคนด้วยนะคะ